ผลิตสินค้ามาแล้วอ่ะขายไม่ได้เลยอาจารย์ คือเคสนี้เป็นเคสคลาสสิกเลยนะ ที่นักเรียนชอบมาปรึกษาว่าแบบยกตัวอย่างแล้วกันเนาะผลิตสินค้า skin care ออกมาแล้ว สามพัน ขวดขายไม่ออกเลยครับทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยคือต้องเข้าใจก่อนว่ามันเป็นเคสปัญหายอดนิยมของผู้ประกอบการหน้าใหม่ที่แบบใครๆก็เจอปัญหานี้ ฉะนั้นเวลาเราทำสินค้าขึ้นมาแล้วอะแต่เรายังไม่ได้ขายอะอย่าเพิ่งไปตกใจ อันนี้ขอเตือนก่อนสำหรับใครที่กำลังจะเข้าสู่ขั้นตอนการผลิต แต่ยังไม่เคยทำการตลาดออนไลน์ ไม่เคยฝึกยิง ad หรือทำคอนเทนต์หรือเรียน เอ ไอ อะไรแบบนี้ จริงๆแล้วยังไม่ควรนะ ควรจะเก่งก่อนมีประสบการณ์ก่อนแล้วค่อยเอาของตัวเองมาขาย คือดีที่สุดอะควรจะขายของชาวบ้านเขาก่อนอะให้เรารู้ว่า passion ของเราอะมันตรงกับสินค้าประเภทไหน ให้เรารู้ว่าเราอะถูกโฉลกกับการยิงโฆษณาแล้วตัวไหนมันปังอะไรแบบเนี้ย มันต้องรู้ก่อนว่าเราสมมติเราวิ่งเร็วใช่ปะเราจะไปเป็นนักวิ่งเออจะไปเป็นนักบอลเออหรือจะไปเป็นกีฬาประเภทอื่น คือมันต้องลองเล่นจริงๆมันถึงจะรู้ อย่าเพิ่งแบบใจร้อนรีบผลิตขึ้นมา แต่ส่วนใหญ่อะเวลามาเรียนกับผมที่ทุ่งครูอะเขาผลิตมาแล้วไงเออเขาผลิต skin care มาแล้ว สามพัน ขวด คือถ้าเป็นอย่างเงี้ยยังไม่ต้องตกใจ แต่ให้เข้าใจก่อนว่าโลกแห่งความฝันน่ะกับโลกแห่งความจริงอ่ะบางทีมันมันไม่เหมือนกัน เราอาจจะแบบตอนที่เราเริ่มผลิตขึ้นมา เราอาจจะถามเพื่อนว่าเฮ้ยสินค้าตัวเนี้ยฉันผลิตขึ้นมาแล้วดีไหมด้วยความที่เขาเป็นเพื่อนคุณน่ะเขาก็ต้องบอกว่าดีอยู่แล้วแหละ คือไม่มีใครอ่ะจะแบบคือสมมติเราเหนื่อยมากเราผลิตขึ้นมาใช่ป่ะเพื่อนเราก็ต้องให้กำลังใจเราใช่ป่ะครอบครัวเราก็ต้องให้กำลังใจเราใช่ป่ะเขาก็ต้องบอกว่าขายดีแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยใครเขาก็ขายได้ทั้งนั้นเลยอย่างเงี้ยแต่ในความเป็นจริงอ่ะมันมีขั้นตอนแฝงอยู่ค่อนข้างเยอะ เมื่อเราผลิตขึ้นมาแล้วอ่ะเออถามว่าทำยังไงเราถึงจะขายได้ ผมแบ่งเป็นสี่ข้อแล้วกันเนาะหนึ่งเราต้องฝึกทำคอนเทนต์ก่อน ฝึกทำคอนเทนต์ก่อนนะ สมมุติเรามีอยู่ สามพัน ขวดนะ เราอย่าเพิ่งไปคิดว่าทำยังไงขายให้หมดด้วยการลดราคา การลดราคาเนี่ยจะเป็นเรื่องสุดท้ายที่เราจะทำขั้นแรกเนี่ยต้องฝึกทำคอนเทนต์ก่อน คือเราต้องคุยกับลูกค้าเยอะๆก่อน คือคำว่าคุยกับลูกค้าเยอะๆคืออย่างนี้ เราอย่าเพิ่งไปสนใจว่าโปรโมชั่นไหนที่จะทำให้สินค้าทั้ง สามพัน ขวดอ่ะขายหมด อย่าเพิ่งสนใจ แต่ที่แต่สิ่งที่เราควรจะสนใจคือ ลูกค้ามีปัญหาเรื่องอะไร และเราแก้ปัญหาของลูกค้าได้ไหม หรือเราเรียกว่า pain point ของลูกค้าคืออะไร เอออย่างเช่น สินค้าเราอ่ะมันช่วยลดบวม ลดริ้วรอยเอ่อลดอาการแสบร้อนหรืออะไรก็ว่าไป แต่ว่าเราต้องเรียนรู้เออเราต้องคุยกับลูกค้าเยอะๆ คือชั่วโมงบินน่ะต้องเยอะ เข้าใจไหม ยิ่งชั่วโมงบินเยอะอ่ะเราก็จะทำคอนเทนต์ได้มี inner ค่อนข้างมาก เหมือนผมอ่ะ เวลาผมมาอัดคลิปอัดอะไรอย่างเงี้ย ผมสามารถพูดได้เลยโดยที่มีสคริปต์หรือไม่มีสคริปต์ก็ได้ แต่อันนี้มีสคริปต์นะ เออ ถามว่าทำไมไม่ต้องมีสคริปต์ เพราะว่าเรามีประสบการณ์ไง เราสอนหนังสือมาสิบกว่าปีแล้วอะนักเรียนเรียนกับเราอะหลายหมื่นคนแล้วอะเราก็รู้ว่าปัญหาของนักเรียนอะมันแก้ได้ด้วยอะไร คุณเข้าใจไหมว่า สมมติคุณทำสกินแคร์มาแล้ว สามพัน ขวด บางคนเขาก็ขายจนหมดได้นะ บางคนเขาก็ขายไม่หมดนะ แต่คนที่ขายจนหมดอ่ะ ส่วนใหญ่ก็คือว่าทำคอนเทนต์ไปด้วย เรียนรู้ปัญหาไปด้วย แล้วจะชอบอ่านคอมเมนต์ จะชอบตอบปัญหาลูกค้า แล้วก็คือจะขออนุญาตโทรไปคุยกับลูกค้าอะไรแบบเนี้ย ยิ่งคุณโทรคุยกับลูกค้าได้นานแค่ไหนอ่ะ คุณก็จะแบบรู้ detail เยอะอะว่าจะแก้ยังไง เหมือนเคส Zappos ของอเมริกา เออ Zappos นี่เป็นบริษัทขายรองเท้าอะที่วัด เค พี ไอ ของพนักงานแปลกมากๆเลยนะ เขาบอกว่าพนักงานเนี่ยเขาจะวัด เค พี ไอ ด้วยการคุยโทรศัพท์ ถ้าพนักงานคุยโทรศัพท์กับลูกค้า ยิ่งคุยนาน เค พี ไอ ยิ่งสูง คือเขาต้องการจะแบบรู้ว่าไลฟ์สไตล์ของลูกค้าเป็นยังไง เขาต้องการให้ลูกค้าเกิด happiness หรือเราเรียกว่าเกิดความสุขอะไรแบบเนี้ย ฉะนั้นการคุยได้นานก็จะทำให้ลูกค้าแบบมีประสบการณ์ที่ดีกับเราอะไรอย่างเงี้ย ข้อแรกก็คือฝึกทำคอนเทนต์เนาะ โดยการได้คุยปัญหากับลูกค้าเนาะ ข้อที่สองคือเราต้องมีวินัย คือยุคนี้กับยุคสมัยก่อนอ่ะ มัน มันไม่เหมือนกัน มันเป็นยุค combo หมายความว่าถ้าเราทำคอนเทนต์น่ะ แล้วเราทำได้ทุกวันน่ะ เปอร์เซ็นต์ที่เราจะรวยอ่ะ ก็สูงมาก เขาเรียกว่า trial and error คือแก้ไปเรื่อยๆ คือคอนเทนต์น่ะ มันมีสองประเภท หนึ่งคือวันเนี้ยเราฟิต แล้วเราลุยเลย เราแบบตุนคอนเทนต์เลยทีนึง สิบ ยี่สิบ คอนเทนต์น่ะ แบบเนี้ยมักจะไม่ปัง แต่ถามว่าดีกว่าไม่ทำ เข้าใจว่าดีกว่าไม่ทำไหม คือตุนก็ยังดีกว่าไม่ตุนและไม่ทำ แต่ถ้าดีที่สุดนะ เหมือนออกกำลังกายอ่ะ ตื่นมาก็ทำคอนเทนต์ อ่ะ สมมติตื่นมา เก้าโมงทำคอนเทนต์ วันรุ่งขึ้น เก้าโมงทำคอนเทนต์ วันต่อไป เก้าโมงทำคอนเทนต์ โอ้โห ใครทำแบบนี้ได้นะ ส่วนใหญ่รวยมากๆเลย แต่ <laughs> มันก็ยากนะ แต่มันต้อง ต้องทำนะ ต้องทำ ยังย้ำว่าต้องทำนะ แล้วต้องทำทุกวันด้วย สาม เราเนื่องจากเราเป็นมือใหม่เนาะ แล้วเราก็อยากจะระบายสกินแคร์ให้หมด สามพัน ขวดใช่ป่ะ เราก็เลยต้องมีสังคมฮะ มนุษย์เป็นสัตว์สังคม ฉะนั้นเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้เราไปฝังตัวอยู่ใน Facebook Group คือถ้าเราวัยรุ่นน่ะ เราก็ไปอยู่ใน Discord แต่ถ้าเราแบบอายุเท่าผมแล้วอ่ะ การไปอยู่ใน Facebook Group เนี่ยก็เป็นอะไรที่ดูดี หรือว่าถ้าคุณสามารถลงคอร์สเรียนอะไรได้อ่ะ แล้วคุณมีสังคมอ่ะ เออ มีแบบ มีไลน์กลุ่ม มีอะไรแบบเนี้ย มันก็จะเป็นอะไรที่แบบ perfect มากๆ เหมือนที่นักเรียนผมอ่ะ เขาจะอยู่กับผมอ่ะ แล้วเขาก็จะมีเพื่อนฝูง คือคนทำ อีคอมเมิร์ซ นะ ผมอ่ะ สอนหนังสือมา สิบเจ็ด สิบแปด ปีใช่ปะ นักเรียนผมอ่ะ ตอนที่มาเรียนกับผม เขาก็มีเพื่อนของเขานะ ที่เรียนจบมาด้วยกันอะไรมาด้วยกัน แต่ยิ่งวันน่ะ เพื่อนที่เคยเรียนมาด้วยกันน่ะ ก็จะยิ่งห่าง เพราะว่ามันคุยกันคนละเรื่องไง เมื่อแต่ละคนมีครอบครัว ภาระมันก็เริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นถูกปะ เขาเองอ่ะก็ต้องดูแลลูกของเขา ดูแลเมียของเขา เขาก็ต้องทำยังไงก็ได้ที่จะทำมาหากินได้ ฉะนั้นน่ะ พอถึงจุดจุดหนึ่งทุกคนจะคุยกันเอง อย่างลูกศิษย์ผมอ่ะ ทุกวันนี้ก็เหลือ เหลือเพื่อนกันแค่ในกลุ่มพวกนี้แหละ คือมันจะคุยเรื่องเดียวกัน เวลาเจอหน้ากันแล้วจะแบบ เอ้ย เทคนิค Facebook มีอะไรอัปเดตใหม่ไหม คอนเทนต์ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเฮ้ยเพจนี้เขาเก่งมากเลยเขายิงอย่างนี้เฮ้ยช่วงนี้พี่ทำแบบนี้แล้วมันดีมากเลยนะเอาไปลองทำดูคือการมีสังคมอ่ะมันจะขับเคลื่อนให้ธุรกิจของเราอ่ะมันไปได้ต่ออันเนี้ยผมจะบอกเลยว่ามันไม่เกี่ยวกับว่าเป็น introvert หรือ extrovert นะแต่มันเกี่ยวกับว่าคุณน่ะเปิดรับและช่วยเหลือคนอื่นได้ไหม คุณเคยเรียนรู้ทฤษฎีข้อหนึ่งก็ของโลกอ่ะเขาบอกว่าถ้าเราฟังอะไรจากคนคนนึงอ่ะเปอร์เซ็นต์จะจำได้อ่ะมันแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ คุณรู้ป่ะถ้าเราฟังแล้วเราเรียนซ้ำตอนเย็นก็คือทบทวนอ่ะเปอร์เซ็นต์จำได้มันกลายเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รู้ป่ะแต่ถ้าเกิดว่าเราฟังมาแล้วเราเอามาทำอ่ะเออเปอร์เซ็นต์ทำได้มันจะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จาก สิบ ยี่สิบ แล้วเป็น หกสิบ นะถ้าเกิดเรียนมาแล้วแล้วทำนะแต่ถ้าเราเรียนมาเนี่ยแล้วเราทบทวนเนี่ยแล้วเราทำนะแล้วเราแชร์ความรู้นี้ให้คนอื่นอ่ะก็คือคนไหนทำไม่ได้เราไปช่วยเขาอะเปอร์เซ็นต์ที่จะทำได้ของเราอะมันจะกลายเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณรู้ไหมคือหมายความว่ายิ่งให้ยิ่งได้สังคมอะมันจะดีขึ้นได้เพราะมันมีแต่คนให้มันมีแต่คนช่วยมันไม่ใช่ว่าเราไปช่วยคนอื่นเพราะเราอยากได้บุญนะจริงๆการที่เราไปช่วยคนอื่นเหมือนที่ผมออกมาพูดอะมันคือการช่วยตัวเองนะเพราะอย่างที่ผมบอกไงถ้าผมอะเรียนมาแต่ผมไม่ทำมันก็ได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เรียนมาแล้วผมเอามาทำผมได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าผมเรียนมาผมเอามาทำผมทำได้แล้วผมแชร์ให้พวกเราอ่ะผมได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะว่าง่ายๆคือชีวิตนี้ไอ้ความรู้พวกนี้ผมคงไม่ลืมอ่ะเข้าเข้าใจความหมายใช่ไหมแล้วเมื่อคุณแชร์ออกไปอ่ะเออมันจะเกิดข้อสี่ขึ้นเอาใหม่นะหนึ่งคือฝึกทำคอนเทนต์โดยดูจาก pain point ของลูกค้าสองคือต้องทำให้ได้ทุกวันมีวินัยหรือจะอัดวันหนึ่งเยอะๆเลยก็ได้แต่ทำได้ทุกวันดีกว่าสามคือไปแฝงตัวตาม Facebook Group หรือเราก็ช่วยคนอื่นด้วยเออช่วยคนอื่นด้วยนะสี่พอเรายิง ad อย่างต่อเนื่องแล้วอะผมไม่อยากให้เราอะหยุดอยู่ที่ไอ้ skin care สามพัน ขวดเนี้ยคือชีวิตเราอะมันควรจะมีอะไรที่เติบโตกว่านี้แต่ผมก็ไม่อยากสมมติสมมตินะสมมติคุณมีอยู่ สามพัน ขวดคุณทำตามสามข้อแรกไปแล้วคุณขายไปได้สักห้าร้อยขวดแล้วอะผมเชื่อเลยนะว่าคุณน่ะไม่กล้าลงทุนต่อหรอกเออใครจะไปกล้าลงทุนต่อเพราะว่าไอ้ของเดิมมันก็ยังขายไม่หมดถูกป่ะแต่ว่าถ้าจะรอมันขายหมดอะแล้วจะลงทุนล็อตใหม่อะผมว่ามันไม่ต่อเนื่องแล้วมันคือชีวิตเราอะเราควรจะยืมของคนอื่นมาลองขายดูก่อนตัวเนี้ยคือรวยไม่รวยอยู่อย่างนี้เลยนะมหาเศรษฐีทุกคนน่ะรวยจากการยืมของคนอื่นมาขายนะคุณเคยได้ยินเถ้าแก่น้อยเขาสัมภาษณ์ป่ะก่อนที่เขาจะขายสาหร่ายอ่ะเขาขายเกาลัดมาก่อนนะแล้ววันหนึ่งอ่ะเขาก็พบว่าที่เยาวราชเนี่ยสาหร่ายน่าจะขายดีเขาก็เลยไปยืมสาหร่ายมาขายปรากฏพอสาหร่ายขายดีเขาก็เปิดโรงงานทำสาหร่ายเขาเข้าใจความหมายผมป่ะผมกำลังจะบอกว่าคือถ้าเราอ่ะเริ่มยิงโฆษณาเป็นเริ่มระบายของ สามพัน ขวดนี้ได้บ้างแล้วอะสิ่งสำคัญคือเราต้องยืมของคนอื่นมาขายใช้ connection ก็ได้ทำ affiliate ก็ได้ทำขายฝากก็ได้จะลองซื้อของจากเมืองจีนมาสักชิ้นหนึ่งมาลองขายดูก็ได้แล้วคุณจะพบเลยว่าการที่เราจะรวยหรือไม่รวยอ่ะคือเริ่มต้นมันต้องรู้เลยถ้าเรามีประสบการณ์นะเราทำคอนเทนต์เป็นนะเรายิง ad เป็นนะคือจริงๆถ้าเรามีประสบการณ์เนี่ยถ้าสินค้ามันใช่นะ โบ๊ะเดียวอ่ะคือหมดในพริบตาเลยอ่ะคุณเข้าใจปะคือผมใช้คำนี้ฮะไอ้ skin care สามพัน ขวดเนี่ยหมดเร็วหมดช้าเราไม่รู้ แต่เรารู้ว่าอนาคตคุณน่ะปังปุริเย่แน่นอน เพราะถ้าคุณสามารถที่จะขายอะไรก็ได้นะเออแล้วคุณยังขายได้นะ คุณไม่ต้องกลัวเลยฮะยังไงคุณประสบความสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะผมเป็นกำลังใจให้เนาะแต่ถ้าใครอ่ะอยากจะขายให้หมดเร็วกว่านี้ผมแนะนำให้ลงทุนความรู้กับตัวเองก่อนฮะถ้าเกิดว่ามีโอกาสอ่ะได้มาเรียนกับผมอ่ะที่สถาบันที่ทุ่งคูเนาะผมอยากให้มานะ ตอนนี้โลกมันอัปเดตไปไกลมากๆเลยอ่ะเออการยิง ad มันไม่เหมือนเดิมเลยอ่ะแต่ก่อนคุณอาจจะเคยยิงแบบ Custom Audience Conversion Reprofile คือแต่ก่อนผมสอนนะสามสิบเก้าเทคนิคในการยิง ad ผมจะบอกคุณว่าตอนนี้ไม่เหลือเลยไม่เหลือสักเทคนิคเลยทุกอย่างบนโลกอ่ะมันเปลี่ยนไปหมดเลยอ่ะคือทุกคนเชื่อไหมเปลี่ยนไปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะดังนั้นน่ะผมอยากให้คุณน่ะเรียนรู้เทคนิคใหม่ๆเพื่อที่จะได้ไปต่อเออในปีต่อไปอ่ะแบบถูกต้องถ้าใครอ่ะอยากจะมาลงเรียนเพื่อยิง ad เพื่อทำคอนเทนต์เพื่อเรียนการหาสินค้าผมอาจารย์ตีสอนเต็มที่ฮะรับประกันได้เลยว่าเด็ดเอออะไรที่เคยเรียนไปแล้ว สองสาม ปีที่แล้วอ่ะเปลี่ยนใหม่หมดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โลกใบนี้ไม่เคยเหมือนเดิมแล้วเราจะอยู่แบบเดิมแล้วได้เงินเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆได้อย่างไรถูกปะมาอัปเดตตัวเองก่อนผมขออาสาอัปเดตให้ละกันเนาะ ad ก็แบบใหม่ เอ ไอ ก็แบบใหม่คอนเทนต์ก็แบบใหม่หาสินค้าก็แบบใหม่มีแต่เรานี่แหละที่ต้องอยู่ในโลกใบใหม่ให้ได้เราถึงจะร่ำรวยได้ก็วันนี้ขอบคุณมากๆลองดูวิดีโอนี้แล้วทบทวนดูแล้วกันนะรับรองว่าทำได้แน่นอนผมอาจารย์ตีไปก่อนแล้วขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้านะครับขอบคุณครับ